ไปเปล่า ไปเปล่า รถก็มา เต็มถนนเลย รถก็มา จะเหยียบยังไง นี่ค่ะ เขาไปแล้ว เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะคะ หนึ่งตัว สองตัว ช้าไม่ได้นะคะทุกคน สามตัว ไหนอีกวะ โอ้ย นี่ค่ะ สี่ตัว ห้าตัว หกตัว นี่ค่ะ มันอยู่กลางถนนเลย หนึ่งตัว สองตัว สามตัว เดี๋ยวนะคะ สี่ตัว ทุกคนค่ะ นี่ค่ะหนึ่งตัว นี่ค่ะสองตัว นี่ค่ะสาม สี่ ห้า หก มีอีกไหม เจ็ด แปด เก้า นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งตัว คืนนี้คนเยอะมากค่ะทุกคน คนค่ะ มันหล่นอยู่กลางทางหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาเก็บกลางทางก่อนนะคะ ต้องเอากลางทางก่อน จิ๊บ นี่ค่ะ จิ๊บ <laughs> เราต้องมาเอากลางทางก่อน แล้วส่วนข้างทางเดี๋ยวเราค่อยไปเก็บ ไหนวะ นี่ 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 จิ๊บ คืนนี้ออกเยอะมากเลยค่ะทุกคน คนก็เยอะ นี่นะคะบรรยากาศเนาะ โอ้ ให้เห็นบรรยากาศด้วย แต่ว่าเมื่อกี้นะ รถผ่านไปอะประมาณ 10 กว่าคันอะ มอเตอร์ไซค์อะ เขาเก็บกันอยู่ถนนอะ สนุกนะ <laughs> นี่คือบรรยากาศนะคะ เราก็ขับไปเรื่อยๆ พอเราเจอเราก็จอดเก็บเนาะ คืนนี้ร่วงเยอะกว่าคืนที่แล้วนะคะ รอบที่แล้วที่โมมาเก็บนะ เดี๋ยวโมว่าจะเก็บอีกสักหน่อยแล้วเดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ โมเจอตรงนี้ตัวหนึ่ง ลุ้นว่ารถมันจะเหยียบไม่เหยียบ แต่ว่ามันรอดนะคะ นี่ค่ะ <laughs> เป็นไง นี่ค่ะหนึ่งตัว จิ๊บ <laughs> นี่ค่ะทุกคน โมต้องรีบเก็บรถมา รถมา เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ ดุกดิกดุกดิกอยู่ตรงนี้ นี่อีกหนึ่งตัว นี่ อยู่ตรงนี้สองตัวค่ะ นี่ นี่ นี่ค่ะอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัว นี่ค่ะ ตรงนี้เงียบนะคะ ไม่ค่อยมีคนเนาะ นี่อีกหนึ่งตัว แปลกนะวันนี้ทำไมไม่มีคน นี่ค่ะ นี่หนึ่งตัว แล้วก็เหมือนเห็นแวบๆอยู่ตรงโน้นอีกหนึ่งตัว เดี๋ยวรถจอดมาตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ นี่หนึ่งตัว นี่ค่ะ พอเปิดแฟลชแล้วชัดเลย โง่ถ่ายอยู่ตั้งนาน ถ่ายแบบไม่เปิดแฟลชเนาะ <laughs> ไปค่ะ ไปต่อ นี่ค่ะทุกคน ผลงาน 10 นาที 15 นาทีประมาณนี้นะ คนเยอะมากเลย ได้แค่นี้ก็ดีแล้วจ้า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปใหม่